จ้า สวัสดีชาวเฟซบุ๊ก สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ช่องสาวน้อยบ้านนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตก นึ่งข้าวมาฝากเด้อค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้พี่น้องเอ้ย ฝนกะตก ก็เอาบรรยากาศนึ่งข้าวแลงนี่ล่ะพี่น้อง บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง บ้านเฮาบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ คนอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เอามาฝากให้เบิ่งเพื่อคิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ เอากำลังใจมาฝากจากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาให้เบิ่ง นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ฝากดันคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ ให้มีกำลังใจทุกผู้ทุกคน สู้ๆ ต่อไปเด้อจ้า ฝนกะตกค่ะพี่น้อง ฝนกะตก เบิ่งติล่ะ ฝนกะตกพี่น้อง เบิ่งฝน อากาศดีมากๆ เลย ใครเห็นคลิปนี้ในเฟซบุ๊กอิหยังกะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ใครเฮ็ดการเฮ็ดงาน ใครคิดฮอดบ้านกะเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะ สิได้คิดฮอดบ้านค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ ไปละค่ะ